ข้อความจากคนเก่าเขามีอะไรที่อยากจะสื่อสารมาที่คุณณเวลานี้นะคะ ใครที่บังเอิญผ่านมาเจอนี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ ให้คุณตั้งจิตนิ่งๆ นึกถึงหน้าเขานะคะ แล้วก็นึกถึงชื่อเขา จดจ่อสมาธิอยู่กับเขาคนนั้น แล้วมาดูสิว่าพลังงานของไพ่จะสื่อสารข้อความของเขาที่มีต่อคุณว่าอย่างไร ขอให้ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ข้อความประจำวันนี้ ไพ่อัศวินไม้เท้านะคะ มีการ เอ่อ อยากจะทำกิจกรรม อยากจะ take action และก็รู้สึกมี passion นะคะ หัวข้อของเราคือข้อความจากเขา สิ่งแรกเลยก็คือ เหมือนเขาอ่ะอยากที่จะติดต่อสื่อสารนะคะ อยากที่จะ take action เข้าหาคุณ บางคนเนี่ยถึงขั้นว่าอยากจะเดินทางมาพบปะนะคะ หรือบางคนก็คืออยากจะชวนคุณออกไปทำกิจกรรมอะไรนะคะ ออกไปท่องเที่ยวนะคะ หรือออกไปพบปะนะ พูดคุยกันนะ พลังงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ อยากที่จะติดต่อสื่อสารมาเคลียร์ เคลียร์ปัญหาเก่าๆนะคะ ปัญหาที่มันทำให้คุณกับเขาต้องมีประเด็นกันจนต้องจบกันไปนะคะ เขารู้สึกว่า เขารอไม่ได้แล้วอะนะ อยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์ พลังงานของเขานี่แบบพร้อมบวกมากเลยนะคะ พร้อมบวกพร้อมเคลียร์นะคะ อืม โอ้ จะบอกว่าไพ่สามใบเนี่ยพลังงานของไพ่อะจะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะ การ take action การขับเคลื่อน แล้วก็ค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วย energy ที่แบบรุนแรงอะ passion อะนะคะ ณชาเห็นตรงนี้ณชารู้สึกว่าเขาอะอยากติดต่อมาพูดคุยกับคุณนะ อยากที่จะเหมือนมาเคลียร์ปัญหา นะคะ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์น่ะที่มันมีประเด็นกันน่ะมันจบกันไปแบบนี้ แต่ว่าพลังงานของไพ่ยังไม่ได้สื่อสารในเรื่องของการที่ว่าเขาอยากกลับมาคบเป็นแฟนนะ อาจจะกลับมาพูดคุยมาเคลียร์ใจ ถ้าเคลียร์ใจได้ ก็อยากให้เรากับเขาสามารถที่จะ อยู่ในชีวิตของกันและกันได้นะคะ แต่ว่ามัน มันยังไม่มีการแบบเหมือนชัดเจนกลับมาเลือกอะ โอ้ พลังงานของไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ The Magician เป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสารอยู่แล้วล่ะ เด่นๆก็จะเป็นการติดต่อสื่อสารทาง เอ่อ ทางสื่อทาง เอ่อ เทคโนโลยีทางออนไลน์อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งถ้าการสื่อสารพูดคุยกับเราอะไปในทิศทางที่ดี เคลียร์ใจ เคลียร์ปัญหากันเข้าใจอะ มันอาจจะนำพาไปสู่การแบบเหมือนอยากจะเดินทางมาพบเจอนะคะ นะ ไพ่ The Magician นะชาจะมองเป็นพลังงานดีๆนะ มันเป็นลักษณะของการที่พูดคุยไกล่เกลี่ยเจรจานะคะ เหมือนอยากให้ความสัมพันธ์แบบที่มีปัญหากันมันสามารถประนีประนอมกันได้ คุณก็ยังคงเป็นคนที่น่าสนใจในสายตาเขา และเขาก็ยังคงมี passion ในตัวคุณ คนคนนี้เขาเป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ คำพูดคำจาดี คารมดีนะคะ แล้วบางคนเขาก็มีในเรื่องของ เอ่อ หน้าที่การงานดี บางคนเขาก็ทำงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของเป็น อินฟลูเอนเซอร์ อ่า ติดต่อสื่อสารทางออนไลน์ โซเชียลนะ เป็นยูทูบเบอร์ หรือเป็น เป็นคนที่แบบว่าเป็นนักพูดนักจิตวิทยาที่แบบว่าพูดโน้มน้าวพิธีกรอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนเขาทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารที่เกี่ยวกับการเดินทางการขนส่งยานยนต์พาหนะ หรือบางคนก็จะเป็นคนที่แบบทำงานเกี่ยวกับเหมือนข้าราชการที่เกี่ยวกับทหารตำรวจน่ะ เพราะมันต้องมีการเคลื่อนที่การเดินทางไป action ตลอด แต่ก็ยังเห็นพลังงานของชาวต่างชาติ อ่ะ คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็คนที่อายุต่างด้วยนะคะ ต่างกันด้วยเรื่องอายุเชื้อชาติศาสนาก็ได้ หรือบางทีต่างกันด้วยทัศนคติความคิดเห็น แต่โดยรวมนะคะ ถ้าได้ไพ่สี่ใบนี้ขึ้นมาหมอว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็ ถ้าติดต่อกลับมาเนี่ย เขาโน้มน้าวให้คุณน่ะใจอ่อน ใจอ่อนให้เขาอย่างแน่นอน แต่ทีเนี้ยคำว่าใจอ่อนน่ะ คุณต้องระวังด้วย เพราะว่าหมอณัชชาก็ยังมองว่าเขาก็เหมือนเป็นคนที่คารมดีอะ แล้วก็ยังรักอิสระ อาจจะมาคุยกับคุณ เพราะว่าอยากมีคุณในชีวิตนะคะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ การมีคุณในชีวิตก็คือเขาอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบคุมเกมเหนือกว่าคุณ control อยากคุยก็คุย อยากมาก็มา อยากไปก็ไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณโอเคหรือเปล่า ถ้าคุณโอเค คุณก็ไปพิจารณากันเอาเองนะคะ เพราะพลังงานของไพ่มันยังไม่ได้มาแนวโน้มแบบจะมาชัดเจนอะไรกับเรานะ ขอดูซิ ทิศทางที่เขาจะติดต่อกลับมาจะไปในทิศทางใด เขายังเห็นคุณค่าในตัวคุณ ยังรู้สึกเสียดายนะคะ ถือเหรียญไว้เลยอะนะ เห็นเราเป็นเหรียญอะ เขามองว่าคุณยังเป็นคนที่น่าสนใจ บางกรณีก็คือเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจนะคะ คุณดูเป็นคนที่แบบเขาคิดว่าเหมือนมีความมั่นคงในชีวิตนะ การงานมั่นคงนะคะ มีบ้านมีรถมีที่ดินหรือรายได้ดี หรือถ้าคุณบอกว่ายังเลยฉันยังไม่ได้มี เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่แบบเหมือนมี มีในลักษณะที่ว่าถ้าเขาคบกับคุณแล้วอ่ะจะแบบเหมือนทำให้ชีวิตของเขาในอนาคตอ่ะมันมั่นคงขึ้นนะคะ อาจจะมองว่าคุณทำขยันทำงานขยันหาเงินขยันเก็บเงินนะ แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีวุฒิภาวะมีเหตุผล ก็ตอบโจทย์เขาหลายๆอย่างนะคะ พูดสั้นๆก็คือเสียดายนั่นแหละ ยัง ยังมองเห็นคุณค่าหลายๆอย่างในตัวคุณ โอ้ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณก็มีความลึกลับดีนะคะ เป็นคนที่ลึกลับดีนะ แล้วก็ไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะ อาจจะมองว่าคุณทำมาหากินเก่งก็ได้นะ มองว่าคุณเป็นคนโสดที่มีเสน่ห์ หรือเป็นคนที่แบบ เอ่อ เขารู้สึกว่ามันลึกลับอ่ะ มันน่าค้นหานะคะ เอ่อ ยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งคุณไม่ได้สนใจเขา มันยิ่งไปกระตุ้นอ่ะ กระตุ้นความความอยากลองดี ความอยากเอาชนะของเขาอ่ะ ดูซิว่าจะนิ่งได้นานไหม เขาจะพิชิตใจคุณได้สำเร็จหรือไม่นะคะ ก็มีความดื้อเหมือนกันนะเขาอ่ะ อ่ะ ทิศทาง โอเค ไพ่ The Sun จริงๆ ไพ่ The Sun อ่ะ หมอณชาก็รู้สึกว่ามันก็มีพลังงานของคนคนนี้ที่อยากกลับมา อยากมาสื่อสารมาพูดคุยมาเคลียร์ใจ และถ้าเป็นไปได้ก็คือ อยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่ทำไมหมอณชายังไม่สามารถที่จะเคาะเจาะจงไปได้เลยว่าเขาอยากกลับมาคบกับเราจริงๆ อย่างไพ่ The Sun น่ะขยายไปที่ Chariot เนี่ย เขาก็ยังรักอิสระอยู่นะคะ ยังไม่อยากที่จะผูกมัด ยังอยากที่จะทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะมีสิทธิ์เลือกนะ ซึ่งถ้าเอาไพ่ทุกใบมารวมกัน เอาตรงนะคะ ไพ่ทั้งเจ็ดใบเนี่ย มันยังไม่เจอไพ่ที่แบบว่าอยากจะลงหลักปักฐาน อยากจะเป็นแฟน อยากจะเป็นคู่ชีวิต นะ ไพ่ทุกใบจะมีความรักอิสระ มีความเป็นตัวของตัวเองนะ มีความแบบฉันอยู่ได้แล้วฉันก็ไม่รีบร้อนในเรื่องของความรัก โดยรวมก็ประมาณว่าเขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็เหมือนกลับมาเริ่มจุดเริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนกลับมาจีบกันใหม่หรือเปล่า ความรักยังมีไหมยังมีค่ะ ไพ่ถ้วยมาสักทีนะคะ ในที่สุด <laughs> เราก็ได้ไพ่ถ้วย ความรักยังมีค่ะ ถ้าถือถ้วยมายังมี แต่สิ่งที่เขาแสดงออกก็คือเขาหลับตานะคะ เขาไม่พูด เขากอดถ้วยไว้เงียบๆนะคะ แล้วไพ่มันก็จะเป็นไพ่ไพ่น้ำอ่ะ มันก็จะปล่อยเบลอนิดนึง เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าเขายังมีความรักให้เราไหม ยังมีค่ะ คุณยังมีเสน่ห์ต่อใจเขาไหม ยังมี passion แต่เขา ยังไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจน นะคะ เขายังไม่แน่ใจ เพียงแต่เขารู้สึกว่า คุณอะเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเป็นคนที่เขามองว่าเป็น safe zone นะ เป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขาสบายใจ เขารู้สึกปลอดภัย เออ เขามองเราดีอะ เขามองว่าเราไม่มีพิษมีภัยแล้วจะไม่ไม่ทำร้ายเขาอะนะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะมีเราไว้ แต่เขาก็ยังอยากที่จะเป็นอิสระ หรือบางคนอะเขามองว่ามีเราแล้วอะ บางทีเราอาจจะ support ก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ ราชินีถ้วยจะ feel แบบไพ่แม่เนาะนี่จะเป็นไพ่ลูกอะไรประมาณนั้นนะเออมีเราแล้วแบบ support ได้อ่าช่วยเหลือเขาได้ บางทีเลี้ยงดูเปย์เขาได้ แต่ถ้าไม่ได้เป็นแง่ของการเลี้ยงดูหรือเปย์การเงินเขาอาจจะมองว่า support ทางไอเดียทางความคิดนะคะเออเราอาจจะเป็นคนที่แบบบางทีเขามีปัญหาอะไรปรึกษาหารือแล้วมันให้คำแนะนำที่ดีต่อกันได้ หรือบางทีเขาอาจจะมองว่าถ้าเรากับเขาคบกันแล้วมันเป็นดวงที่ส่งเสริมต่อยอด แต่ตรงๆนะคะ ดวงคุณถ้าคบกันน่ะก็ส่งเสริมกันจริงๆนะเป็นดวงที่แบบว่าเหมือนเหมือนเป็นคู่ที่มาส่งเสริมกันน่ะนะคะ ถ้าคบกัน จะสามารถที่จะพาชีวิตน่ะเจริญก้าวหน้า แต่โดยรวมแล้วดวงของคุณกับเขาเป็นดวงที่ต่างคนต่างอยู่แบบเหมือนต่างคนอยู่บ้านใครบ้านมันแล้วมาเจอกันบ้าง มันถึงจะคบกันได้ดีนะ ถ้าอยู่ด้วยกันตลอดมันก็จะมีความมีความเป็นตัวตัวเองอ่ะมันก็จะมีประเด็นเนาะ โดยรวมสิ่งที่เขาจะสื่อสารของไพ่มาที่คุณน่ะก็คือเขาอยากติดต่อกลับมานะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่คนคนนี้จะได้กลับมาพูดคุยเริ่มต้นกับคุณนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ